เรื่องเล่นสนุกณเชิงเขาลูกหนึ่งที่สูงตระหง่าน ท้องฟ้าสีครามเข้มแผ่คลุมเหนือผืนดินที่ยังไม่ได้ถูกรุกล้ำจากผู้คน ที่ซึ่งโดดเดี่ยวและห่างไกลจากหมู่บ้านใดๆ มีกระท่อมไม้หลังเก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางแมกไม้เขียวชอุ่ม สามีภรรยาคู่หนึ่ง ชื่อนายมานพและนางนวลกำลังปรับพื้นที่โดยรอบให้เป็นนาข้าว ซึ่งก็เป็นผืนแรกของพวกเขา แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องกระทบหยาดเหงื่อบนหน้าผาก ทั้งสองทำงานหนักตั้งแต่ฟ้าสางจรดตะวันลับขอบฟ้า เสียงจอบกระทบดิน และเสียงถอนหญ้าเป็นเสียงดนตรีประกอบชีวิตอันเรียบง่ายและเงียบสงัด พวกเขาไม่ได้เจอหน้าใครเลยนอกจากกันและกัน วันหนึ่ง ขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังทอดเงาทอดยาว ภาพของความเหนื่อยล้าปรากฏชัดบนใบหน้าของนายมานพ เขาถอนหายใจยาว พลางวางจอบลงข้างกองฟาง เฮ้อ นวลเอ๋ย เขาเอ่ยขึ้น เสียงแหบพร่าปนขบขัน เราทำงานหนักจนลืมไปแล้วว่า ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นหนุ่มสาวที่ห้อมล้อมด้วยผู้คน วันนี้เรามาเล่นสนุกกันหน่อยเถิด ภรรยาเงยหน้าขึ้นดวงตาเป็นประกายด้วยความสงสัย เล่นอะไรกันเหรอพ่อคุณ นายมานพยิ้มกว้าง เรามาเล่นเป็นหนุ่มสาวที่ยังไม่ได้แต่งงานกันเถอะ ข้าจะแสร้งทำเป็นเด็กหนุ่มที่เพิ่งเดินทางมาจากหมู่บ้านไกลโพ้นเพื่อมาขอเจ้าแต่งงาน นางนวลหัวเราะคิกคักทันที ความเหนื่อยล้าหายวับไปกับตา เธอรีบวิ่งเข้าไปในกระท่อมเพื่อเตรียมตัว เมื่อนางนวลกลับออกมา แสงแดดยามบ่ายที่กรองผ่านใบไม้ใหญ่ทำให้เธอดูราวกับภาพวาด เธอสวมผ้าซิ่นสีครามที่เก็บไว้อย่างดี ผืนผ้าพลิ้วไหวทุกครั้งที่ขยับ เธอม้วนผมเกล้าขึ้นอย่างประณีต และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือ ดอกไม้ป่าสีขาวอมชมพูที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ถูกเสียบไว้ข้างหู ทำให้ใบหน้าของนางดูอ่อนหวานราวกับสาวแรกรุ่นที่เพิ่งผลิบาน นางแสร้งทำเป็นนั่งอยู่บนชานบ้านไม้เก่าๆ มีกี่ทอผ้าเก่าๆวางอยู่ข้างกาย นางกำลังใช้มือหมุนกระสวยปั่นฝ้ายอย่างเชื่องช้า แสงแดดทำให้เส้นใยฝ้ายที่จับตัวกันดูเป็นประกายระยิบระยับราวกับใยแมงมุม บรรยากาศรอบตัวอบอวลไปด้วยกลิ่นดินชื้นๆ ผสมกับกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ที่ปักผม ลมพัดเอื่อยๆมาจากแนวป่า ทำให้ใบไม้เอ็นไหวเบาๆ ราวกับกำลังปรบมือให้กับละครฉากเล็กๆ ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนี้ นายมานพชะงักไปเล็กน้อยกับภาพตรงหน้า ก่อนจะสูดลมหายใจลึก จัดเสื้อผ้าให้เข้าที่แล้วก้าวออกมาจากมุมต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าของเขาฉายแววขี้เล่น และเขินอายตามบทบาทที่ได้รับ ขณะที่นางนวลปั่นฝ้ายอยู่ริมชานบ้านด้วยท่าทีสำรวม นางได้ยินเสียงเพลงแว่วมาตามสายลม เสียงนั้นมาจากนายมานพซึ่งกำลังสวมบทบาทเป็นหนุ่มนักเดินทางผู้เปี่ยมเสน่ห์ นายมานพเดินออกมาจากเงามืดของพุ่มไม้ การแต่งกายของเขายังคงเป็นชุดทำงาน แต่ท่าทางนั้นกลับเปลี่ยนไป เขามีสีหน้ากระตือรือร้น และดวงตาเป็นประกาย ราวกับกำลังเล่นบทบาทที่โปรดปรานที่สุด มือข้างหนึ่งของเขายกก้านใบตองสีเขียวสดขึ้นมา เขาบรรเลงเพลงด้วยการดีดนิ้วกับใบตองนั้น เสียงดีดนิ้วปอบแปะดังแผ่วเบา แต่ในจินตนาการของทั้งสอง มันคือเครื่องดนตรีสายที่แสนไพเราะ นายมานพขับร้องด้วยเสียงทุ้มต่ำที่จริงจัง เกินกว่าจะเป็นแค่การเล่น เขาจ้องมองไปยังภรรยาที่สวมบทบาทเป็นสาวแรกรุ่น สถานที่นี้มีแต่ความสุขเกษมเปรมปรี ที่ใดมีเจ้าอยู่ด้วยพี่ก็แสนสุขใจ ที่ใดไม่มีเจ้าอยู่ด้วย พี่ก็แสนจะโศกเศร้าและห่อเหี่ยวหัวใจ บทเพลงจบลงด้วยเสียงสะท้อนอันเงียบงันของภูเขา ท่ามกลางกลิ่นหอมของดินและดอกไม้ นายมานพเดินช้าๆเข้าใกล้กระท่อมไม้ด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไป จากสามีผู้เหนื่อยล้ากลายเป็นชายหนุ่มผู้หลงใหลในความงาม เขาหยุดยืนที่เชิงบันไดไม้ที่ทอดขึ้นสู่ชานบ้าน นางนวลแสร้งทำเป็นไม่สนใจ นางยังคงก้มหน้าปั่นฝ้ายต่อไป แต่ริมฝีปากบางๆ แอบคลี่ยิ้มเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าที่ก้าวขึ้นมาบนชานบ้าน เสียงไม้ที่ลั่นเอียดอาร์ตทุกก้าวของเขาเป็นสัญญาณของการเผชิญหน้า นายมานพเดินเข้าไปใกล้ตัวนางนวลช้าๆ จนเกือบจะถึงตัว จากนั้นเขาก็แสดงความเคารพอย่างสูงสุด เขาได้โค้งคำนับลงไปจนหน้าผากแทบจะจรดพื้นไม้เก่าๆ ตรงหน้านางนวล แม้แต่เส้นผมของเขาก็แทบจะสัมผัสกับปลายเท้าของภรรยา โดยน้ำเสียงที่นอบน้อมและจริงจัง ราวกับกำลังยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าหญิง เขาเอ่ยขึ้นว่า โอ้เจ้าหญิงผู้ทรงสิริโฉม ความงดงามของพระองค์ทำให้หัวใจของข้าสั่นสะท้าน เขายืดตัวขึ้นเล็กน้อย แต่สายตายังคงแฝงด้วยความเคารพ ข้าขอเป็นทาสรับใช้พระองค์ ข้าเดินทางมาไกลแสนไกล เพียงเพื่อจะมาเฝ้าชมพระพักตร์ของพระองค์ ขอให้ข้าเข้าไปนั่งใกล้พระองค์หน่อยได้ไหมพระเจ้าข้า เมื่อได้ยินคำขอที่นอบน้อมและแฝงด้วยความคลั่งรักของชายหนุ่ม นางนวลก็อดไม่ได้ที่จะปล่อยความรู้สึกออกมาเล็กน้อย แม้จะอยู่ในบทบาท นางค่อยๆเงยหน้าขึ้นจากมือที่กำลังปั่นฝ้าย ใบหน้าของนางแดงระเรื่อเล็กน้อย ภายใต้แสงแดดอ่อนๆ การที่สามีแสดงความรักและความเคารพต่อหน้าแบบนี้ ทำให้ความเหนื่อยล้าจากการทำนาถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นใจ นางยิ้มอย่างกริมๆพลางแกล้งทำเป็นไม่พอใจเล็กน้อยนางยกมือขึ้นปัดเส้นใยฝ้ายที่ไม่มีอยู่จริงออกจากผ้าซิ่นแล้วตอบด้วยเสียงหวานใสแต่แฝงไปด้วยความเจ้าเล่ห์ โอ้ทาสผู้ภักดีเอ๋ย นางถอนหายใจราวกับต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เจ้ามานั่งอยู่ณที่นี่ให้เสียเวลาทำไมกันเล่า นายมานพทำหน้าตาตกใจตามบทบาทเขาผงกศีรษะเล็กน้อย ขณะที่ดวงตาของเขายังคงจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของเจ้าหญิงไม่วางตา นี่ข้าคงไม่ได้กำลังนั่งอยู่ณที่ซึ่งผู้อื่นเคยนั่งแล้วโปรดทรงบอกข้าด้วยความสัตย์จริง ข้ากำลังพูดอยู่กับผู้ที่มีคู่รักแล้วหรือเปล่าพระเจ้าข้า เขาแซงถามเสียงสั่นเครือราวกับกลัวคำตอบ นางนวลเห็นความตั้งใจจริงในดวงตาของสามีแม้จะเป็นการแสดงนางจึงเล่นตามบทบาทอย่างเต็มที่เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับการหยอกเย้าครั้งนี้ นางทำท่าทางเขินอย่างยิ่งบิดกายเล็กน้อยเอามือปิดใบหน้าส่วนหนึ่งไว้ราวกับว่ากำลังจะหลุดความลับออกมา มืออีกข้างหนึ่งที่ว่างอยู่ก็รีบคว้าชายผ้ามาพับเป็นจีบแน่น นางลดเสียงลงจนเกิดเป็นเสียงกระซิบแต่แฝงไปด้วยความรู้สึกผิดต่อคู่รักสมมุติที่ไม่มีอยู่จริง ข้ากลัวว่าคนที่รักเจ้าและคนที่เจ้ารักจะมาเห็นข้าอยู่กับเจ้าและโกรธเข้าและก็สาปแช่งข้า ขณะที่กล่าวจบประโยคนางก็หลับตาพริ้มอย่างจงใจปล่อยให้ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยเพื่อแสดงความสมจริงสูงสุดของหญิงสาวที่กำลังถูกชายแปลกหน้ามาเกี้ยวพาราสีอย่างเปิดเผย ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้งมีเพียงเสียงแมลงปอที่บินผ่านใบตองที่นายมานพใช้เป็นเครื่องดนตรีเท่านั้นที่ดังขึ้น เมื่อได้ยินคำตอบที่แสนคลุมเครือและไม่ยืนยันความรักจากเจ้าหญิง นายมานพผู้สวมบทเป็นชายหนุ่มผู้ร้อนรุ่มก็ตัดสินใจจบฉากด้วยความโกรธตามที่คาดไว้ เขาผุดลุกขึ้นยืนทันทีอย่างรวดเร็วสีหน้าเคร่งขรึมเปลี่ยนจากความรักเป็นความไม่พอใจอย่างรุนแรง เขาทำทีพึมพำด้วยความน้อยใจแล้วรีบหมุนตัวเดินออกจากชานบ้านไปอย่างรวดเร็วโดยไม่มองทางแม้แต่น้อย ในขณะที่ก้าวลงจากบันไดไม้เก่าๆอย่างรีบร้อนเท้าของเขาก็พลาดจากบันไดที่ผุพังท่ามกลางบรรยากาศที่เปลี่ยนความขบขันเป็นความตึงเครียด และก็เกิดเสียงดังโครม ร่างของนายมานพพลัดตกลงมาจากบันได และก็สิ้นสุดการแสดงอย่างรวดเร็วเขาไม่ได้ตกลงบนพื้นนุ่มๆแต่ก็โชคไม่ดีที่หลังบ้านบริเวณนั้นมีก้อนหินขนาดใหญ่ซึ่งเป็นหินที่พวกเขาใช้เป็นฐานรองรับเสาบ้านตั้งอยู่ มีเสียงดังตุ๊บตามมาด้วยเสียงของร่างกายที่ปะทะกับหินแข็งๆความเงียบสงัดของภูเขาถูกทำลายด้วยเสียงอุบัติเหตุ จากนั้นเสียงครวญครางที่ดังขึ้นก็ไม่ใช่เสียงที่มาจากการแสดงอีกต่อไป โอ้ย โอ้ย โปรดช่วยข้าด้วย ข้าเจ็บขาเหลือเกิน ส่วนนางนวลที่ยังคงสวมบทบาทเจ้าหญิงผู้เย่อหยิ่งอยู่บนชานบ้าน นางคิดว่าการที่สามีโอดครวญและพึมพำอยู่ด้านล่างเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงเพื่อเรียกร้องความเห็นใจ นางจึงนั่งรอให้สามีกลับขึ้นมาด้วยท่าทีสงบเสงี่ยม แต่เวลาผ่านไปนานผิดปกติ ความเงียบที่ไร้เสียงเพลงหรือเสียงพึมพำใดๆทำให้ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มคลืบคลานเข้ามาในใจนาง นางนวลค่อยๆเหลือบตาลงมองที่เชิงบันไดตามสัญชาตญาณและทันใดนั้นเองภาพที่เห็นก็ทำให้ร่างของนางแข็งค้าง สามีของนางนั้นไม่ได้ทำการแสดงอีกต่อไป นายมานพนอนขดตัวอยู่ข้างก้อนหินนั้นใบหน้าซีดเผือดเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นเฉียบก้านใบตองที่เคยเป็นเครื่องดนตรีสมมุติของเขาหลุดออกจากมือไปตกอยู่บนพื้นและขาข้างหนึ่งของเขาวางพาดอยู่บนก้อนหินอย่างผิดรูป โอ้ยหนุ่มหล่อคนนี้เจ็บจริงเข้าแล้วนวลเอ๋ยมาช่วยกันก่อนโอ้ย สามีกล่าวด้วยเสียงที่อ่อนแรงอย่างที่สุดรีบตามหมอประจำหมู่บ้านมาช่วยพี่ทีเถิดขาพี่น่าจะหักแล้วจริงๆนางนวลกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจและความเสียใจสุดซึ้งนางรีบวิ่งลงไปหาอย่างไม่คิดชีวิต และกอดศีรษะสามีไว้พลางมองขาที่บาดเจ็บด้วยความตื่นตระหนก น้ำตาของนางไหลอาบแก้มร้อนเผาไปทั่วใบหน้านางตระหนักได้ทันทีว่าการพักผ่อนชั่วครู่ของพวกเขากลับกลายเป็นการลงโทษที่รุนแรง และความสนุกสนานเพียงเล็กน้อยก็ได้นำมาซึ่งความเสียหาย นางนวลบ่นอุบด้วยความเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฮ่าหากเราขมักเขม้นทำงานและไม่เล่นกันเยี่ยงเด็กๆสามีของเราก็คงไม่ขาหักเช่นนี้เสียเวลาทำมาหากินจริงๆโอ้พ่อมานพเอ๋ย เสียงร้องโวยวายของภรรยาดังไปทั่วแต่ก็ปนไปด้วยความรู้สึกขบขันในคนทั้งสอง เชิงเขาอันเงียบงันได้กลายเป็นพยานถึงบทเรียนอันเจ็บปวดของการไม่ตั้งมั่นในหน้าที่และความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากความเพลิดเพลินเพียงชั่วครู่ เรื่องราวความรักและความเหนื่อยยากของทั้งสองจึงถูกบันทึกไว้ณที่นั้นด้วยความเจ็บปวดและข้อคิดไม่อาจลืมเลือนได้เลย